ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ผม Diabolupus นะครับ คลิปนี้เราก็อยู่กันใน Phasmophobia กันอีกเช่นเคยเนาะ ซึ่งในวิดีโอนี้เราก็จะมาเล่นใน map Asylum กันอีกครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เป็นการล่ำลา Asylum เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ map นี้จะจากไปตลอดกาลนะครับ เศร้าสร้อยเหลือเกิน ซึ่งในคลิปนี้ผมก็ไม่ได้เล่นเฉยๆเนาะ ก็มี challenge เล็กๆน้อยๆที่จะมาเล่นในAsylum นี้เนาะ ซึ่ง challenge นี้ก็คือ สุ่มอุปกรณ์หาหลักฐาน 3 ชิ้นเนาะที่จะใช้ภายในเกมเนี่ยเนาะ ซึ่งผมก็จะทำการสุ่มอุปกรณ์หาหลักฐานกันเนาะ ก็ขึ้นมาเลย ทีนี้ก็อยู่ในหน้าของวงล้อสุ่มแล้วนะครับ ซึ่งผมก็จะทำการสุ่มอุปกรณ์หาหลักฐาน 3 ชิ้นเนาะ ก็เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า อันแรกเนาะ ดูซิว่าจะได้อะไร EMF meter ดูดีอยู่นะ ดูดีดูดีดูดี ก็ เอาออกเนาะ เพราะว่า เดี๋ยวมันสุ่มซ้ำเนาะ อันที่สอง กดไม่ติด ดูซิอันที่สองคืออะไร เทอร์โมมิเตอร์ <laughs> ถามว่าดูดีไหมก็เหมือนดูดีอยู่นะ แต่แบบมันมี EMF แล้วอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะ แล้วก็อันสุดท้ายเนาะหลักฐานชิ้นสุดท้าย UV flashlight โอเค ทีนี้เราก็ได้อุปกรณ์หาหลักฐานเราครบทั้ง 3 ชิ้นแล้วเนาะ ก็กลับไปสู่หน้าหลักของเกมเราดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็ได้อุปกรณ์หาหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะได้ EMF meter เนาะ เทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็ไฟฉาย UV แล้วก็ glow stick เนาะ แล้วเราก็จะใช้อุปกรณ์หาหลักฐาน 3 ชิ้นเนี่ยในการหาผีนะครับ แล้วจะเป็นยังไงเราก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับ ก็ Asylum เนาะ ซึ่งผมจะเล่นในความยากระดับ Professional นะครับ ในครั้งนี้ เพราะว่าเราเล่น Challenge กันเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้มันยากจนเกินไป แล้วก็จะได้ไม่ต้องใช้เวลาในการหาผีมากจนเกินไปเนาะ แล้วก็แน่นอนว่าสิ่งที่เราอนุญาตให้ใช้ในเกมนี้ก็มีแค่ 3 ชิ้นก็คือ EMF meter Thermometer แล้วก็ พวกเซต UV นะครับ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆก็ ลงถังขยะไปซะ ส่วนอุปกรณ์อื่นๆเราก็สามารถใช้ได้ตามปกติเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันต้องใช้ลักษณะแบบ คล้ายๆ no evidence อะแต่ว่าเรามีอุปกรณ์หาหลักฐานเป็นมีแค่บางส่วนเนาะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันดีกว่า เอากุญแจแล้วก็ เทอร์โมมิเตอร์ ไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์ เอาสิ่งนี้สิ แล้วก็กล้อง EMF โอเคแล้วเนื่องด้วยเราเล่นในความที่ระดับ Professional เนาะมันก็จะสามารถดูตำแหน่งของเบรเกอร์ได้ ซึ่งเบรเกอร์อยู่ทางฝั่งซ้ายมือตรงนี้เนาะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่มันขึ้น5แสดงว่ามันอยู่แถวๆนี้เหรอเดี๋ยวนะ คือมัน What the fuck <laughs> อยู่ๆก็โผล่มาเลยเอาแสดงว่าต้องอยู่ใกล้ๆเนี้ย ตรงนี้ใช่ปะ เร็วนี้ใช่ปะไม่ ตรงนี้เฮ้ยเกมนี้ง่ายว่ะ คือมันใกล้ตรงนี้เองเหรอ ไม่เป็นไรเราเอาเทอร์โมมิเตอร์มาเอาไม่ดิ เราต้องไปเอาต้องไปเปิดคัทเอาท์ก่อนตรงนี้เนาะ เมื่อกี้มี อันนี้มาละตัวอีเวนต์ แต่ผมไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวผมไม่ได้เห็นในตัวควันผีก็เลยไม่มั่นใจว่าเป็นโอนิหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไร โอเค อนุสาวเรียกเราละเดี๋ยวผมเอา เทอร์โมมิเตอร์ไปจ่อดู ไม่รู้มันอันไหนอ่ะอันนี้ใช่ปะ EMF 2เนาะ ไม่เป็นไรผมไม่ได้ถือกล้องมา เราไปเปิดคัทเอาท์กันดีกว่า โอเคเราก็มาเปิดคัทเอาท์ละโอเคเปิดแล้วนะ ก็รอบนี้ก็คัทเอาท์ก็ใกล้มากก็ถือว่าดีเนาะ เราไปหาหลักฐานกันต่อดีกว่า โอเคแล้วเนื่องด้วยมันเกิด Ghost Event ตั้งแต่เข้าเกมเลยเนาะดังนั้นผมก็จะตัดเฉดทิ้ง แล้วก็ใช้ thermo ในการหาต่อเนาะ thermo แล้วก็กล้องเอาไม่ได้ ผมว่าผมต้องเอาอันนี้ผมต้องเอากล้องมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงไอ้ตัว โทรศัพท์ ร้องเนาะ โอเคแล้วก็ถ่ายภาพ ก็รอบนี้ง่ายดีอะคือแบบมันมาเกิดมีห้องผีตรงนี้เลยอะแล้วก็ Asylum มันก็ไม่ใช่ Asylum สิ อ้าว อันไหนอันไหนไม่รู้ Fingerprint ไม่มี เอ๊ะมันอันไหนอะตกลง อันนี้เหรอ โอเค อีกละ เอ๊ะทำไมมันติดแค่2ดาวอะ อะไรเนี่ย อันนี้เรามาเช็คว่ามัน freezing ไหม แต่คิดว่าไม่น่า freezing อะแต่ว่าห้องผีห้องนี้แน่ๆ ใช่ อ่ะ freezing ใช่ปะ ดูดี freezing แต่ผิด แต่ EMF ก็ยัง2เหมือนเดิม โอ้ยเธอจะแบบจะมาอะไรขนาดนี้ไหม แหม เล่นแต่โทรศัพท์ไม่ดีนะ โทรศัพท์เขาไว้ใช้งาน เธอนี่มันเล่นอะไรของเธอวันนี้ โอเค เราได้หลักฐานมาหนึ่งอย่างละ freezing ก็ดี เนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ผีก็ตามนี้เนาะ แต่เป็นผีที่ active มาก และแน่นอนว่าไม่มี fingerprint ตอนนี้ของเรา ตอนนี้คือต้องพึ่งพาแบบ ยังไง พึ่งพาแบบหลักฐานชิ้นที่2อย่างเดียว คือเขาเรียกว่าพฤติกรรมของมันเนาะ มัวรอยก็ เช็คไม่ได้ แต่มัน active หนักมาก โอนิก็ไม่เอา เราต้องเช็คอะไรต่อ จิน ต้องเช็คตอนล่า demon ก็ เช็คตอนล่า ใช่ แต่เรามีชาร์จนี่ เราก็สามารถเช็คได้ง่ายอยู่ไม่ยาก Hantu Freezing อ๋อ ลงไปนี่มัน Professional เนี่ย มันไม่สามารถใช้แบบตรรกะของ Nightmare ได้ โอเค คือแบบ คือมันเล่นประตูบ่อยมาก โอเค เป่าเทียนแล้วดูดี ทีนี้ผมก็โรยเกลือทำภารกิจเนาะ เหยียบสิ เหยียบเข้าไปซะ อย่าย้ายนะจ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ย้ายแล้วเหรอจริงจังปะ อ้าว หายไปนั้น มันน่าจะฟรีซแถวเนี้ย คิดว่าน่าจะย้ายมาตรงระเบียงนี่นะ ไม่ใช่ระเบียงสีหน้าล็อบบี้ ใช่ ว้าว โอ้โอ้โอ้ เจอ ghost event ซะละ รูปผี3ดาวดูดีอยู่นะ อันนี้น่าจะ ghost event โอเค งั้นผมก็โยนเกลือไว้แถวๆนี้ ก็หวังว่าผีจะเหยียบอยู่นะ โอเค ก็เปิดไฟไว้เหมือนเดิม ทีนี้ผมจะใช้พลังใหม่อีกทีเนาะ ก็ อันนี้ก็เอาไว้ทดสอบไอ้ตัว โอ้โห อีเวนต์หนักมาก แต่อีเวนต์หนักจริงนะ แต่ผมไปดูค่าสติแป๊บนึง ค่อนข้าง แต่มันก็ไม่ใช่ E5 Are you here? ว้าว ทำไม <laughs> แล้วผมโยนเกลือทิ้งทำไม เอา อะไรเนี่ย โอเค รอยเท้าผมเรียกว่าเป็น Wraith freezing นี่ไม่ใช่นะเว้ย โอเค เอาเฉยเลย ภาพไม่ติด ไม่เป็นไร เออลืมถ่ายของน้องสามนี่หว่า ของน้องสามในรอบนี้ก็เป็นบอร์ดเนาะ ก็ ไว้ลดค่าสติก็ได้ ก็ดี เอาไว้ใช้ค่าลดค่าสติเนาะ มันก็ใช้ง่ายอยู่ EMF 5 ก็ไม่น่ามี ไม่มี เดี๋ยวเหมือนเดิมเรามานั่งฟังเสียงพัด โอเค ได้ยินละ ทีนี้ถ้าเป็นในตัวโมรอยมันก็จะลดค่าสติผมแบบรวบๆเลย เดี๋ยวผมต้องถือเทียน ตัวนี้ค่าสติผมเท่าไหร่อ่ะ 75% 75 73 76 โอเค ต่ำสุด 73 เนาะ ก็ผมจะอยู่ในเนี้ย มัน <laughs> อีเวนต์ มันออกไปทางยูเรมากอะผมว่า ถ้าไม่ยูเรก็โอดี แต่เสียดายมากๆที่แบบผมไม่ทันเห็นควันผีเมื่อกี้ ไม่น่ามี ไม่น่าเป็นโมรอยนะ 74 73 โอ้ สุด สุดจริง สวัสดีจ้า เธออยู่ไหน โอ้ยคุณป้า โอ้ รู้ใช่ป้าว่าแบบ Asylum กำลังจะหายไปแล้ว โอ้ย เราคงไม่ได้เจอกันในแบบนี้แล้วนะ คุณป้า โอ้ คุณป้าเข้ามาล่ำลากับเราเหมือนกันเหรอ อุ้ย สวัสดีนะ ขอให้โชคดีนะ <laughs> อะไรเนี่ย ก็ เหยียบกูอีกละ เอ๊ะ กล้อง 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 กล้องอยู่ไหน เอ๊ะ หากล้องไม่เจอ โยนนี่ไป แล้วก็กล้อง ก็แต่มันก็ใช้ได้แค่ โอ้โห แต่อีเวนต์หนักมากจริง โอ้ เป็นผีที่แบบ แต่มัน E5 เมื่อกี้ เดี๋ยวผมเอา EMF มาดีกว่า เอ๊ะ มันขึ้น E5 แต่ว่าผมว่าไม่น่าใช่ไอ้ Ghost Event นะ เพราะ Ghost Event มันจะอยู่แบบแถวๆนี้ใช่ปะ Ghost Event คือแถวๆนี้ แต่เมื่อกี้คือ E5 เลย แล้วในที่แน่คือไม่ใช่ Demon เพราะว่า Demon ต้องล่าละ ผมว่าค่อนข้างออกไปทางโอนิ โอนิไม่ก็ยูเร แต่ผีอื่นก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่นะ ผีอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน ผีก็ยังอยู่ตรงนี้เนาะ มันปกติมันไม่ค่อยย้ายบ่อยหรอกที่ ความยากระดับเนี้ย อะไรวะเนี่ยจริงจังปะ โอ้อีเวนต์หนักมาก เอ๊ะทำไมค่าสติลดแปลกๆอีเวนต์เหรอ เอ๊ะเดี๋ยวผมกินยาอีกทีไม่ต้องละมั้ง56 58ใช่ปะ โอเคอยู่แถวๆนี้แหละแล้วก็ ไม่เอา ghost event มีเสียงเปิดไฟ อีห่าแล้วอีเวนต์มันคือหนักมาก คิดว่าไม่น่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นตัว เป็นอะไร Moroi ผมว่าน่าจะลดจากค่าสติค่า sanity มากน่าจะลดจากไอตัว ghost event มากกว่า ผมกินยาเพิ่มค่าสติละ เพราะว่าผมยังไม่พร้อมที่แบบจะให้มันล่าเนาะ แต่เพราะเรามีบอร์ดอยู่ Onryo ถ้า Onryo มันควรล่าแล้วเมื่อกี้แต่ว่ามันไม่ได้ล่าเนาะ งั้นผมก็ตัด Onryo ไป แต่ทีวีนี้มี Moroi Moroi ก็ไม่น่าเดี๋ยวค่อยมานั่งเช็คอีกทีเพราะว่ามาเช็คตอนล่าได้ พันตูมัน active ขนาดนั้นเชียวเดี๋ยวเราเอาล่าเลยแล้วกันเนาะ ที่จริงก็เสี่ยงอยู่นะห้องน้ำผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เอาไอ้ตัว smudge stick สำรองไว้ในห้องน้ำด้วย เผื่อว่ามันจะเป็น ไม่ดิเผื่อมันจะแบบเข้ามาข้างใน How old are you? Why are you here? Peace ความสงบ How did you die? C C H O น่าเศร้าเหลือเกินผีตัวนี้ How do you feel? Weak น่าสงสาร แล้วก็ให้มันล่าเลย Where are you? Lobby. Goodbye. น่าจะพร้อมแล้วนะ What is my sanity? เปิด Awful. Goodbye. เดี๋ยวค่าสติก็ต่ำมากแล้วนะ มันควรล่าได้แล้วอ่ะ มีผีอะไรที่แบบ ไม่นะ ไม่มีอีกเหรอจริงจัง ไม่นะ เอ๋ โอเคมาละ Come here เอ๊ะพิมพ์มาจากไหน ข้างหน้าปะ Come here มันอยู่ไกลอยู่นะ Come here เอ้าไปไหนเฉย Come here เอ้า เฮ้ยมันไม่ใช่ห้องแกมาทางนี้ Come here เฮ้ยเดี๋ยวมันก็ freeze แถวๆนี้นะ Come here เอ้าอะไรของผีอ่ะ ผี ทางนี้แฮ come here ผีหลงทาง ผีหากันไม่เจอผีหาเรานั่นไงจับละ ผีมันหาเราไม่เจอ มันคือผีเงาผีเงาเธอทำให้ฉันดูแย่ เอาเราไม่ offend กันเนาะเราไม่ว่ากัน โอ้เดี๋ยวผีโกรธเนาะ ล่ารอบสองละโอเคมาละ come here เสียงเท้าค่อนข้างปกตินะ เมื่อกี้มันเพิ่มความเร็วตามแนวสายตาเนาะ ก็ไม่ใช่ฮันตู ฮันตูจะไม่เพิ่มความเร็วตามแนวสายตา โอเคทีนี้เราก็หลบกันในนี้ดีกว่า ผมจะหลบในนี้นะเพราะว่าจะฟังเสียงของมันอย่างเดียวเสียงเท้ามันอย่างเดียว ผมจะไม่ให้กับการเพิ่มความเร็วตามแนวสายตามีผลกับผม ไม่งั้นมันสับสนจริง แต่ที่แน่เรารู้แล้วว่าไม่ใช่ฮันตู ฮันตูจะไม่เพิ่มความเร็วแบบนี้แล้วก็มันจะไม่ช้าลงแบบ เมื่อกี้มัน drop ลงความเร็วมันอะ เพราะมันไม่เห็นผมละมันก็เลยแบบ ความเร็วในการวิ่งก็เลยลดลง อย่ามาแถวๆนี้นะไม่ได้ไม่ โอ้ย โอ้โหผีออกไป ไม่ใช่จีนเมื่อกี้ไม่ใช่จีนเพราะว่ามันเพิ่มความเร็วตามแนวสายตาเนาะเอาไม่สิจีนเพิ่มความเร็วตามแนวสายตาอยู่แต่ว่ามันไม่ได้พุ่งทันที ผียังล่าอยู่นะ ไม่ใช่โมรอยเพราะว่าตัวนี้ค่าสติผมพังมากๆไม่ใช่ทวินเพราะว่าความเสียงเท้าปกติ เหลือแค่ไม่มี น่าจะหยุดล่าแล้วปะ โอเคหยุดล่าแล้ว โอเคทีนี้เราก็สามารถตัดผีไปได้แทบหมดละผีที่มันสามารถเช็คได้ตอนล่าเนาะ โอเคแต่เนื่องจากผีมันไม่ให้แบบ EMF 5 เลยอะจริงๆถ้าเป็นโอนิมันต้อง5เนาะ Fingerprint ไม่มีอยู่เป็น Mimic เนาะ เราถ่าย Fingerprint ไม่ได้ใช่ปะงั้นก็ตัดเพราะว่า นี่มันเป็น professional เนาะมันต้องให้หลักฐานครบทั้ง3อย่าง Ghost Writing <laughs> เราไม่มีให้ใช้ แต่ก็ไม่เป็นไร มันไม่ต้องใช้อยู่ละ Ghost Writing Dot ก็ ถ้ามันมี dot ก็สามารถเช็ค Yurei กับ Oni ได้อะแต่ว่าอันนี้เราไม่ได้ เราไม่มีแบบ dot เนาะ เพราะว่าเราสุ่มไม่ได้ dot Orb Orb ก็ง่าย ถ้าแบบมีกล้อง บล็อกไม่ต้องใช้อยู่ละ โอเค สิ่งที่เราแบบสามารถเช็คได้ตรงนี้จริงๆจังๆก็มีแค่ EMF 5 แต่ว่ามันไม่โผล่มาเลยจริงๆ เมื่อกี้มันเหมือนโผล่มาครั้งหนึ่งแต่ว่ามัน ไม่ใช่อ่ะ มันน่าจะเป็น Ghost Event หรือว่าอะไรแบบ Coincidence มากกว่า ไม่รู้ว่ามันยังอยู่แถวๆนี้อยู่หรือเปล่านะ เพราะมันเหมือนแบบเมื่อกี้มันเหมือนไปโผล่ข้างในสุดอะ โอเคยังอยู่แถวนี้อยู่ เดี๋ยวผมเอา EMF ไปจ่อยแป๊บนึง ยัง2เนี่ย มันยัง2อ่ะ คือมันไม่มี5เลย คือถ้ามันเป็น EMF 5 มันควรโผล่ง่ายกว่านี้ใช่ปะ ที่ผ่านมานี่ก็ เปิดปิดประตูบ่อยมาก แต่ว่าไม่มีอีเวนต์ เอ้ย ไม่มี EMF 5 คือถ้าเป็น Yurei ก็ นั่นแหละ ก็จากที่ผมเคยทำคลิปเนาะ <laughs> บางทีมันก็แบบไม่ตามหลักสูตรที่แบบมันเป็นจริงๆ มันปกติ Yurei มันชอบไปโผล่ Ghost Ball เนาะ เป็น Ghost Mist มากกว่าตัวโผล่มาเป็นตัว แต่ว่าหลายครั้งมันก็โผล่มาเป็นตัวมากกว่านะ คือบางเกมอ่ะไม่โผล่แบบ Ghost Mist มาเลย โผล่มาแค่เป็นตัวอย่างเดียว คือมันก็ไปคล้ายกับ Oni มากๆอ่ะ Oni ก็แบบเหมือนกันอะมันไม่ค่อยโผล่ตัว Ghost Mist คือเพราะว่ามันหลักฐานมันแบบโชว์อยู่ในนั้นอ่ะ มันก็เลยแบบค่อนข้าง prefer ตัว Ghost Event แบบโผล่มาเป็นตัวมากกว่า แต่ตัวนี้คือแบบแทบไม่ active แล้วอะ เงียบ เงียบมาก ผมว่าผมเลือก Yurei อะ ไม่อะ มันเงียบไปแล้วอะตอนเนี้ย อ๋อ เรามี smudge stick นี่วันแล้วก็จด smudge stick ใส่สิ เดี๋ยวมันก็ active เอง smudge stick ผมก็ลืมทุกทีเนาะ ผมแทบไม่ได้สนใจแบบพวกนี้เลย โอเค ผมหวังว่ามันจะแบบ โดนตัวผีเนาะ โอเค ทำไมมันเงียบแล้วอะ เจอ smudge stick แล้วฟินไปเลยเหรอ รู้สึกฟินเหรอ เซฟติด smudge stick นี่ เมา smudge stick ไปแล้วเหรอตัวเนี้ย ไม่ active เลย กราฟเรียบมาก คือเหนื่อยแล้วสินะ เหนื่อยแล้วสินะ เมื่อกี้นี่คือ active จัดมาก คิดถึงสิ่งนี้ไหมทุกคน reception อีกไม่นานตรงนี้เราก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วนะ โอ้ย โยแล่ หอม โอ้ย นั่นแหละสิ่งที่ฉันต้องการ ในที่สุดก็โผล่มาสินะเธอไม่ใช่โอนิเธอคือยูเล 100% ละอันเนี้ย โอเคเสียงอาจจะบั๊กเมื่อกี้ ไม่รู้มันแก้ได้หรือเปล่า ในที่สุดก็โผล่ตัวมาสินะว่าเธอไม่ใช่โอนิเธอคือยูเร ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายของเราเนาะ เราจะทำการร่ำลา Asylum เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็ เราคงไม่มีโอกาสได้เจอกันแล้วสินะ Asylum reception ที่ คุ้นเคย แบบที่ผมเคยหลงมาตอนที่แบบ ผมเล่นครั้งแรก คือหลงจนต้องร้องขอชีวิตต้องแบบให้เพื่อนเพื่อนช่วยเนาะคนที่เล่นเกมด้วยกันอ่ะ เขาก็ใจดีมาก แต่ตอนนี้ก็ ภาพพวกนั้นอ่ะก็กลายเป็นอดีตไปละ เป็นอดีตที่แบบเราเคยมีความสุขเราเคยสนุกกับตอนนั้นอ่ะ แต่ตอนนี้คือ มันจะจากไปแล้ว ผมน่าจะลงคลิปนี้เร็วๆนี้แหละก็คงไม่ถึงวันที่27หรอกก็จะรีบลงให้มากที่สุดให้เร็วที่สุด ก็เราก็จุดเทียนให้เป็นการอำลา Asylum นะครับ เนาะ reception ที่เราคุ้นเคย แบบที่ กว้างใหญ่ไพศาลแต่ว่า แทบไม่มีอะไรเลย แบบที่หาผีแบบลำบากเหลือเกินแต่ก็ มันก็เป็นความทรงจำที่ดีอะถึงแม้ผมจะไม่ค่อยเล่นแบบนี้ช่างเถอะเพราะว่ามันกว้างเนาะผมก็เลยไม่ค่อยมาเล่นคนเดียว พ่อผมเล่นคนเดียวใช่ผมก็เลยไม่ค่อยมาเล่นเพราะว่ามันกว้าง แต่พาเพื่อนมาเล่นก็เพื่อนก็ไม่ค่อยอยากเล่นเพราะว่ามันกว้างนั่นแหละมันใช้เวลาหาค่อนข้างนาน แต่ถ้าผีมันแบบโผล่มาเมื่อกี้แบบ แป๊บเดียวก็ Ghost Event แล้วก็ โผล่มาตรงนี้เลยมีแบบอยู่ใกล้ๆกับทางออกเนี่ยจะดีมาก อันนี้ก็โผล่มาตรงแถวนี้เลย ก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันก็ทำให้เกมเร็วขึ้นมาก แต่ตรงนี้ก็ นั่นแหละเราคง รอบนี้คงเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะ เศร้าเนาะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากจะโชว์ให้ท่านผู้ชมดูเนาะ ก็คือเป็น secret ที่มันเคยมีมานานแล้วแหละเป็น secret เกี่ยวกับ Asylum ใหม่เนาะ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูสักแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่ผมทำคลิปอะ ผมไม่ได้พาท่านผู้ชมไปดูเลย มันเป็นห้อง ป่วยหมายเลข7อะ อยู่ทางฝั่งนี้แหละ น่าจะเลยไปอีก ตรงนี้ ใช่ นะ Sunny Meadow เนาะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังเนาะ I have where ใช่ปะ I have to leave ฉันต้องไปแล้วแหละ Somewhere new ที่ไหนสักแห่งที่มันใหม่เนาะ แล้วตรงนี้ก็นับเหมือนกับนับเวลา นับถอยหลังเนาะ เป็นขีดขีดขีด นี่อะไรอ่ะ I don't belong here ฉันไม่คู่ควรกับตรงนี้ แล้วก็ทำหน้าแบบแย่ฉันไม่ไหวแล้ว ตรงนี้ก็มีตรงสื่อเขียนมา อะไรนะ อ่านยากเหมือนกัน I go soon ฉันจะไปเร็วๆนี้แหละ To get better I hope เพื่อที่จะดีขึ้นนะ เพื่อที่จะให้อาการฉันดีขึ้นนะ หวังว่าอย่างนั้น แล้วก็มีตรงนี้อีก I found a new home ฉันเจอบ้านใหม่แล้ว มีชื่อว่า Sunny Meadow Sound นี่ผม sound nice ปะเออใช่ sound nice ดูดีนะ I have a place to heal สถานที่ที่จะทำให้ฉันจะรักษาฉันให้ดีขึ้น นี่ก็ทิสมานานแล้วแหละ 2-3 เดือนละ ก็ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาที่ต้องไปจริงๆแล้วแหละ เนาะ ก็เป็นการล่ำลา Asylum แบบจริงจังครั้งสุดท้าย คือ นึกดูมันก็แบบแอบใจหายนิดนึงนะ จากครั้งแรกที่แบบเราเพิ่งมีโอกาสได้เล่นเกมเนาะตอนที่แบบหลังเกมออก1เดือนเนาะจนมาถึงตอนเนี้ยที่แบบ เล่นมานานแบบหลายปีแล้วอะประมาณเกือบ2ปีแล้วมั้ง แล้วก็เวลของผมก็ขึ้นหลัก จากหลักหน่วยในตอนนั้นอะจนถึงหลักพันในตอนนี้ก็คือนานมาก นานจริงๆ แล้วก็ เป็นเกมที่แบบผมค่อนข้างชอบอะผมรักมากเลยถือเป็นเกมเดียวที่แบบผมเล่นแล้วมีชั่วโมงการเล่นเยอะที่สุดด้วย เนาะ Asylum เราจะไม่มีวันลืมนะ เราจะยังคิดถึงเธอเสมอ ถึงแม้ว่าเธอจะจากไปแบบตลอดกาลแล้วก็ตาม แต่เราก็ยังจดจำกับ ความหลังในตอนนั้น เนาะ จดจำกับสิ่งดีๆที่เราเคยได้รับจากเธอเนาะ เรามาจุดตรงนี้แล้วกัน เอ้ย <laughs> ผมขึ้นไม่ได้ ผม จุดไปตรงไหนอะ โอเค จุดไว้ตรงนี้ ก็สรุปนะครับ ขึ้นภาพ <laughs> บายบายนะ Asylum ก็ขอให้โชคดี เนาะ ขอให้โชคดี เราจะจดจำเธอไว้ในความทรงจำเสมอเนาะ ก็ เนาะ เราไปกันละ
Welcome back.
ยูเร
There's some jobs ready for you.
ก็เป็นงานที่ดีเหมือนกันเป็น great job อยู่เนาะ ก็ครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เล่นแบบนี้ 42 นาทีก็อัดไปนานมาก ถึงแม้ว่าผีมันจะอยู่แค่หน้าบ้านก็ตามเนาะแต่เนื่องจากเราเล่นเป็น challenge อะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะก็รอบนี้ก็เป็นการล่ำลา Asylum เป็นครั้งสุดท้ายละก่อนที่แบบ Asylum จะถูกเอาออกไปแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยแบบใหม่ที่มีชื่อว่า Sunny Meadow ในวันที่ 27 เดือนนี้เนาะเวลา 6 โมงเย็นนะครับ ที่อัปเดตจะมาเนาะก็ผมไม่มั่นใจว่าพวกยูทูบเบอร์ได้เป็น Official YouTuber ของ Phasmo อ่ะเขาจะได้รับอัปเดตก่อนหรือเปล่าแต่รู้สึกเหมือนจะเป็นอย่างนั้นอ่ะแต่ถ้าทางนั้นได้รับอัปเดตก่อนก็สามารถไปดูทางนั้นได้เนาะแล้วก็วันที่ 27 ตอน 6 โมงเย็นก็ค่อยมาอัปเดตแล้วก็มาตื่นเต้นกันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ